เพื่อนๆผมอยู่คนเดียวนะ ที่วัดแสนสุข ไม่มีใครเลยนะคงจะเป็นเวลาช่วงเย็นแล้วก็เป็นเวลาของช่างภาพช่างภาพต้องมาแบบนี้ นะครับที่นี่สวยนะฮะวัดแสนสุขมี พระธาตุเนาะ ด้านหลังพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ภูเขา นะเดี๋ยวผมพาชมไปรอบๆแล้วกันเนาะ นะครับ เพื่อนๆผมมาช่วงเย็นนะเมื่อกี้พูดผิด ขอโทษพระจันทร์พระจันทร์กำลังขึ้น นะแล้วรอบๆก็มีเขานะครับ สวยงาม วัดแสนสุข
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตามรอยพญานาค อี พี ที่สามนี้ ผมจะพาเพื่อนๆ มาที่มหาเจดีย์เกตุแก้วจุฬามณี อาสนสุขมหาวิหาร หรือมหาเจดีย์วัดแสนสุข ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ อัญมณีธาตุ เครื่องเทียบบรรณาการทองคำ และวัตถุมงคลต่างๆเมื่อเข้ามาในสถานที่ดังกล่าวก็จะพบกับบัลลังก์นาคสี่ทิศ ตามความหมายที่ผมเข้าใจได้ก็คือ พญานาคสี่ตระกูลนั่นเอง ตระกูลที่หนึ่ง ท้าววิรูปักษ์พญานาคตระกูลสีทอง ตระกูลเอราปัฏฐะพญานาคสีเขียว ตระกูลฉัพพยาพุตตะ พญานาคตระกูลสีรุ้ง และตระกูลกันหาโคตมะพญานาคตระกูลสีดำ ส่วนทางด้านใน ก็จะมี พระพุทธรูปให้เราสักการะบูชา เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล ด้านนอกของมหาเจดีย์ ก็เป็นสถานที่ เดินชมวิว และจุดชมทิวทัศน์ที่มีเทือกเขา และพระอาทิตย์ กับพระจันทร์ ที่ขึ้นส่องแสงสว่างอย่างสวยงาม ก่อนเดินทางกลับ จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราต้องสักการะท้าวสมุทรเทวาเทวี การสร้างท่านนี้เพื่อเปิดเป็นศูนย์รวมใจของลูกหลาน และมีผู้บุญสัมพันธ์เป็นแลนด์มาร์คของคนที่มีความศรัทธาเดียวกัน